สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ เสาร์เสาร์อาทิตย์ที่แม็กมา ก็พาพี่ฟุกมากินไผ่ยืดเส้นยืดสายสักนิดสักหน่อยค่ะ ในระหว่างที่ให้พี่ป้อมช่วยทำความสะอาดให้ เสร็จจากนี้อาบน้ำไหมนี่
หือ
จะพาพี่ฟุกอาบน้ำไหม
เราดูก่อน
รอดูก่อน
เราดู พ่อโอ้ยพี่ก่อน
โอเค
แม่ เก็บขยะก่อนเก็บที่พี่มุกก่อน
อ๋อ รอดูพี่ป้อมเก็บขยะก่อน
ย้อนแสงมั้
ฮะ
ย้อนแสงมั้
บอเดี๋ยวนี้เนียงข้อเพิ่นหลายเนาะพี่ฟุกนี่
อืมอ้วน
อ้วน <laughs>
อ้วนกว่าเก่าเอา
คือหูว่าอ้วน เป็นแบบใดเวลานั่ง
เออรู้สึก ก็รู้สึกแบบเหมือนเราบ่คุ้นเคย
อ๋อ มันตั้นขึ้นเลยเนาะคอ แต่ว่าเบิ่งทรงไปแล้ว พี่ฟุกบ่ออกบ่ออกช่วงสันหลังเนาะ
เออ
อ้วนแบบอ้วนออกข้าง แซ่บเลย ได้ไผ่อะพอกินอย่างแซ่บเลยพี่ฟุก อึบ ได้บ่ อึบ เออ อึบ เออ
ขี่ถ้าจะเอาไปขี่เลยมันยังขี่ไม่ได้
ทำไม
ไม่มั่นใจ
อ๋อ
ยังไม่มั่นใจ ต้องแบบ ค่อย ไม่ได้แบบ ลองว่าเบิ่งว่า ไม่ได้อยู่กับช้างตลอด แบบว่าไม่ได้อยู่กับช้างตลอดกลับมาทีก็แค่วันสองวันเนี่ย ค่อยๆแบบ ค่อยๆจับค่อยๆให้คุ้นเคยกับเดิมก่อนแล้ว ถ้าแบบจับตลอดตลอดให้เขาคุ้นเคยแล้วเราค่อยเอาไปขี่ได้
อืม ก็คืออานายบ่ค่อยได้อยู่ บ่ค่อยได้จับ บ่ค่อยได้เข้า มาก็โดนโดนเทื่อ อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อ ก็เลยบ่ พี่ฟุกก็เลยแบบบ่ ตอนนี้ก็เลยแบบห่างๆกัน บ่ค่อยคุ้นชินกัน อานายก็เลยบ่หาญ บ่หาญที่สิ พาออกย่าง คันสิย่างก็ต้องมีพ่อไปนำแม่นบ่
บ่อยากประมาท
บ่อยากประมาท เป็นการ ระวังตัวอีกทางหนึ่งค่ะพี่ๆ ก็ พี่ๆอาจจะแบบทำไมไม่พาพี่ฟุกเดิน พาพี่ฟุกเดินหน่อยนะพี่แม็ก ก็คือพี่แม็กเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เขาติดเรียนใช่ไหมคะ เขาก็ ไม่ค่อยได้มา เข้าใกล้พี่ฟุก <laughs> ไม่
ของเขามากเหรอ
ไม่ ไม่ค่อยได้ มาให้พี่ฟุกเห็นหน้า เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งพี่แม็กก็จะกลับมาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ไปหนาวบ่
ก็ ฮะ
เด้อเขาสิขี่ไปข้างหน้า
อ่ะอ่ะอ่ะไปไปไป ก็เลยเพื่อความไม่ประมาทนะคะ ก็อาจจะพามาเดิน เนี่ยค่ะ เดินหน้าบ้านนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าถ้าให้เดินระยะทางไกลเนี่ย ก็ ต้องให้เขาให้พี่ฟุกเขาคุ้นชินกับ
เอาไม่ได้ขี่เขา
พี่แม็กก่อนแต่ว่า ช่วงนี้เราห่างๆกันเรายังพี่ฟุกอาจจะ ห่างจากน้อง ไปบ้าง ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะพี่ๆ การเลี้ยงช้างเนี่ยจะทำให้เขาคุ้นชินกับเราหรือให้เขาใจดีกับเราเนี่ย เราต้อง
ร้อย
ให้เขาคุ้นชินกับเราในทุกๆวันค่ะ
ร้อยเร็ว
ให้เขาได้เห็นหน้าได้ยินเสียงได้สัมผัสกลิ่น
ลงมาบน บน
แบบนั้นเขาจะใจดีกับเราตลอดเขาจะไม่ดุร้ายใส่เราแต่อย่างพี่ฟุกเนี่ยคือ
บนลงเร็ว ย้ายปะปะปะ บนสูงมาเนี่ย บน
ช่วงนี้ก็ห่างๆพี่แม็กหน่อยๆ
ปะ ปะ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 
พี่แม็กเขาก็เป็นควานที่
ปะ โอ้โอ้
ระวังตัวเองตลอดเวลานะคะ
มาเร็ว บนมา
จะไม่จับจะไม่พาเดินเล่นไม่เล่นมักง่าย
บนสูงเร็ว ใช่ บน เนี่ย เอาสับสน
เพื่อเป็นความปลอดภัยของตัวเองด้วย
บนแล้วบนบนมาบนมามาเนี่ย
เวลาเข้าใกล้ช้างเนี่ยค่ะพี่ๆก็
มาเนี่ย บน เอากล้วยบนเอา
บางครั้งคือคุณพ่อก็จะบอกเสมอว่า
เออ
ให้เราเรียกชื่อเขาก่อนนะ ให้เราเรียกเขาก่อนนะ ให้เขาคุ้นชินกับ เสียงเราก่อน ให้เขาจำเสียงเราได้ เขาจะได้ไม่ ทำท่าทางในการดุร้ายใส่เรา นี่ก็อย่างน้อยๆก็ได้พามากินไผ่หน้าบ้านได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายสักนิดสักหน่อยก็ดีค่ะถึงแม้จะไม่ได้ไม่ค่อยได้เดินไปไกล แต่ถ้าพี่ๆมีโอกาสได้มาในบ้านตากลางเนี่ยค่ะพี่ๆจะเห็นว่า บาง ครัวเรือนนะคะก็จะพาพี่ช้างน้องช้างออกเดินเป็นประจำทุกวันอันนั้นก็คือเป็นการสร้างความคุ้นชินกับเขาแล้วก็เป็นการพาเขาออกกำลังกายยาม เช้าๆยามเย็น มันก็จะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะพี่ๆต้องให้เขาคุ้นชิน กินไผ่แสบ หลวงพ่อกล้วย หลวงพ่อกล้วยของน้องแก้ว การเลี้ยงช้างนี่เราต้องมีเวลาใส่ใจตลอดเวลาเลยนะคะ เช้ามาก็ต้อง ให้น้ำให้อาหาร อาบน้ำเขาทำความสะอาด ย้ายที่หลับที่นอน แล้วก็ต้องคอยอยู่สังเกตตลอดเวลา ดูว่าเขาอยู่ยังไงร้อนหรือเปล่า หิวน้ำไหมเพราะว่าบางช่วงเนี่ยสภาพอากาศร้อนกว่าปกติเขาก็จะมีความกระหายมากขึ้นกว่าเดิมเราก็ต้องคอยเปิดน้ำให้เขากิน เป็นเวลาค่ะเป็นช่วง ตอนกลางคืนก็ต้องคอยสังเกตนะคะเวลาสมมติเวลาเราตื่นนอนมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนสิ่งที่ควานช้าง ไม่ลืมที่จะต้องสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือการเปิดไฟฉายสังเกตดูช้างของเราเนี่ยแหละค่ะพี่ๆว่าเขานอนหรือเปล่าเขานอนหลับสบายดีไหม เขาอยู่ยังไงเพื่อความสบายใจของควานด้วยแล้วก็เพื่อเป็น เพื่อได้สอดส่องดูแลเขาด้วย แทบจะเรียกได้ว่าควานช้างนี่ต้องอุทิศ ตัวเองเพื่อเลี้ยงช้างตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าก็ต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาให้เขาคุ้นชินกับเราด้วย ใบไผ่นี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะ ตอนนั้นฉายท้องท้องอืดนะใช่ไหม ก็ได้ใบไผ่ โอ้แม่เพชรแม่เพชรท้องอืดก็ได้ใบไผ่นี่แหละค่ะ ที่ช่วยในการย่อยทำให้เขาผายลมดี
อันนี้ ไปเรียนมานะไปเรียนมา
อ่ะฮะ
เอาให้แพะกินก็ได้
เอาให้แพะกินก็ได้โอ้นายไปเรียนมาว่าดีเหมือนกัน <laughs>
แพะมันก็กินใบไผ่เขาก็กินใบไผ่ได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่อาหารหลักไงเป็นอาหารเสริม
หนุ่ม อ๋อ
แบบกินเสริมอะ
อืมไปต้องเอาแพะเอาแพะสักโตมาปล่อยเนาะ
อืม
<laughs> บ่คือติ
เลี้ยงบ่เป็น
เลี้ยงบ่เป็น <laughs> เลี้ยงเป็นแต่ช้าง
อืม
เอามื้อนั้นเห็นบอกว่าไปเลี้ยงควายเป็นจั่งใด
มันเป็นจะได้ครับพี่
<laughs>
เลี้ยงทุกอย่าง
ควายแบบไหนอันควายควายที่เขาแบบ
กระบือกระบือบ้านเราเนี่ยธรรมดาเนี่ย
อ๋อ นึกว่าแต่เป็นแบบพันธุ์
เออเป็นกระบือพื้นเมืองแบบกระบือธรรมดาบ้านเราเลี้ยง
อืมพื้นเมือง
ชาวบ้าน
แม่แม่ เอฟ ซี คือสิบ่ว่าอันนายคือบ่เอาช้างไปเลี้ยงอยู่โรงเรียนเลย เรียนสัตวศาสตร์นะ
เดี๋ยวไม่มีเวลา
ก็ไม่มีเวลาดูเหมือนเดิม
อืม
ต้องทำรายงานส่ง บ่แม่นสิขึ้นปีสองตอนไหนฮึ
โมโหแต่กำลังขึ้นเทอมสอง
อืมกำลังขึ้นเทอมสองโอ้อึบได้บ่พี่ว้าพลังการดึงนี่ก็สุดยอดจริงๆไปถ้าเอาอ่ะนายนบมาอยู่ไกลๆเนาะพี่ฟุกเนาะหาแน่สิได้นิ่งคือพี่แน่
เคยเอาอยู่แล้วห้อง
<laughs> ย้าน
ห้องหาแม่
หาห้องหาแม่
นะ
สี่ขวบบ่แห้งแหมใหญ่แล้ว
เคยเอามาผูกรักพี่ฟุกเลยย่านนะได้กินพี่ฟุก
อุ้ยไปแห่งานย้านเครื่องเสียง
อ่า
อยู่บ่นิ่งเลยวนรอบศาลารอบอันนั้นได้รอบเดียว พี่ได้พาพ่อมาหลบออกเลย อยู่บ่เป็น พี่ไปกับพ่อสิ่งแรกที่พี่คิดพ้อเลยคิดพ้อโต
ไปอย่าง
อยากให้โตมาอยู่นำ
เป็นอย่างเราไปกับผม อ๋ออ๋อ อ๋อ ไปแจ้งที่ แล้วถึงตัววัน
ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะนี่คงต้องขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนเดี๋ยว ให้พี่ฟุกเขา พี่แม็กกับพาพี่ฟุกเขาไปเตรียมตัวกันก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ